นี่เป็นรถสองแถว ลูกค้าลากมาจากบางนาตราด คือลูกค้ามาคัดหมดกลางทางเลยได้ลากมา ลองจากตัว ไม่ไปแล้ว เห็นเลย
รถไม่มีกำลังใช่ไหมคะ
ไม่ไปเลยคัดเกี้ยงเลย
คลัตช์หมด
การคัดหมดคือ
เป็นยังไงบ้างช่างอาการคลัตช์หมด
อย่าการคัดหมดมาดู อันนี้คือเหยียบคลัตช์เข้า
แข็งไหม
มันแข็งตึ๊บเลยแหละเข้าเกียร์ปล่อยคลัตช์รถไม่ไป
อ้าว
นี่คือคลัตช์เกี้ยงเลย มาเดี๋ยวรถขึ้นห้อยกันครับ นี่กำลังใส่เกียร์ครับ เดี๋ยวนะ นี่เราบอก วางมือ เห็นไหมลูกค้าที่มันยกคันไปก่อนนะ เป็นครึ่งชั่วโมงออกไม่ได้ออกดำออกดำ
ล็อกล็อกแน่นไหมกัน
ถ้าร้อยเยอะต้องปล่อยคาร์เร็วเร่งก็เร่งใส่ละเอียดเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นที่ standard ไปแล้วแบบนี้ มีร้อยรับคนขับก็ต้องซ้อมหน่อยนึง ยังไม่ชินอ่ะ
เดี๋ยวก็ชินแป๊บเดียวแหละปรับตัว
แป๊บเดียว เอาทุกวันจริงๆ เกินสองวัน เมื่อกี้เรายกคันเสร็จแล้วผมที่ลากมายกเป็นรถสองแถวที่มาจากบางนา ตัวนี้เรา เดี๋ยวเรามาลองดูเกียร์ก่อนครับ
บูทยี่สิบห้านะคะใส่สเต็ปอะไรช่าง
ตัวนี้เป็นหวีสองชั้นผ้าผสมครับผมเดี๋ยวมาดูเข้าเกียร์ก่อนครับ นี่เหยียบคลัตช์เข้าไปแล้วเกียร์ถอยเข้าปกติหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกปกติครับผมเข้าง่ายทุกเกียร์แล้วก็ฟังเสียงครับ เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อยไม่มีเสียงนะครับ
ความนิ่มนี่นิ้วกดได้ไหมคะ
เดี๋ยวความนิ่มเดี๋ยวให้วัดให้ดูครับผม สองนิ้วกดธรรมดาครับผมนี่ตัวนี้หวีสองชั้นผ้าผสมนะครับ
แล้วความสั่นนะคะ ประมาณ
เดี๋ยวขยับตัวให้ดูผมเดินเดินหน้าถอยหลังให้ดู
ยกตีขึ้นมามันก็ไปเองเลย ถ้ามันทุกคนหนักๆอ่ะค่อยเร่งคันเร่งขึ้นมาวนขึ้นมาอีกมันทุกคนหนักๆค่อยเร่งขึ้นมา ปล่อยมันก็ไหลแล้ว ขึ้นเขาขึ้นลูกระนาดอย่างเงี้ยค่อยเร่งใส่ขึ้นจากพงสะพานอย่างเงี้ยค่อยเร่ง อ่าแล้วก็เกียร์ขามันมันก็ค่อยๆไหล มันจะเร่ง ค่อย ค่อยๆ ถ้าระยะมันมันพอดีระยะปล่อยมันพอดี
เป็นไงบ้างช่าง
ลองขับเลยผู้หญิงลองขับเลย
ปกติดีครับผม